สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CRYPTO Scope ครั้งนี้ก็เป็น Ep ที่ หก แล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาชวนคุย สอง เรื่องนะครับผมเรื่องแรกคือ Blockchain Trilemma เรื่องที่ สอง ก็คือ Stock to Flow นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย Blockchain Trilemma ก็คือเอ่อกำแพงขวางกั้นนะในการพัฒนาของ Blockchain ในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าแต่ละแพลตฟอร์มหรือแต่ละบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถเลือกได้อย่างมากเนี่ยแค่ สอง คุณสมบัติเท่านั้นไม่มีตัวไหนที่เลือกได้อย่างได้สุดโต่งสามคุณสมบัติเลย แต่ละคุณสมบัติมีอะไรบ้าง ไปเริ่มกันที่อันแรกครับผม อันแรกเลยเนี่ยคือตัว decentralization เนี่ยไอตัว decentralization เนี่ยมันก็คือเอ่อความสามารถในการกระจายศูนย์เนาะคือไม่มีใครมาควบคุมเนาะไม่มีตัวกลางเนาะมี node จำนวนมากในการตรวจสอบเนาะแล้วก็ มีความเอ่อ privacy สูงเนาะอืมอันที่สองคือความปลอดภัย ความปลอดภัยคืออะไรคือก็คือความปลอดภัย หมายความว่าอะไรมีคนมาตรวจสอบเนาะแล้วก็มีโอกาสถูกแฮ็กได้น้อย มีโอกาสเกิดบั๊กได้น้อยเอ่อมันจะทำให้เกิด security ได้ไง ก็อย่างเช่น มีจำนวน node มากๆเนาะเพื่อให้คนมาเข้ามาตรวจสอบจำนวน node ที่มันมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่แฮ็กเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะมีโอกาสครอบครองทั้งระบบเนี่ยมันเกิดได้น้อย หมายความว่าจำนวน node เยอะๆ กว่าจะแฮ็กเสร็จเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่ทันแล้ว เออ นั้นมันมันจะมีความปลอดภัยสูงเนาะคุณสมบัติที่ สาม ก็คือ scalability คือความสามารถในการขยายเครือข่าย หมายความว่าเวลามีธุรกรรมเข้ามาจำนวนมากๆเนี่ยมันสามารถทำธุรกรรมใน หนึ่ง วินาทีทำได้ปริมาณมาก คือจัดการได้ไวบอกแล้วเนาะไม่มีแพลตฟอร์มไหนนะที่สามารถทำได้สุดโต่งทั้ง สาม อย่างอย่างมากๆก็สุดโต่งได้ สอง อย่างเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไร เอาเทียบกับสินทรัพย์ในปัจจุบันเนาะเอออย่างเช่นทองคำถ้าทองคำเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนครับ มันก็น่าจะอยู่ประมาณเอ่อตรงนี้เนาะมีความปลอดภัยสูงเนาะแล้วก็มีความ decentralized เนาะเออก็คือมีความส่วนตัวสูงมากเนาะนั้นนั้นทองอาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีความสามารถในการ ขยายเครือข่ายของมันเท่าไหร่ มันมีอยู่อย่างจำกัดเนาะอันนี้ก็คือทอง และอะไรอ่ะที่ซื้อง่ายขายคล่องเนาะทำได้ไวเนาะแต่ว่าความเป็น decentralized น้อยๆอ่ะมีรัฐบาลเข้ามาควบคุมมีแบงก์เข้ามาเป็นส่วนกลางนะพวกธนบัตรต่างๆ นั่นเอง เช่น เช่นแบงก์บาทนะแบงก์ ยู เอส ดี นั่นเองเนาะอืม และอะไรล่ะที่มี scalability แล้วก็มี decentralization เนาะคือมีความ privacy แล้วก็มีความความไวในการแลกเปลี่ยน ก็อย่างเช่น การซื้อขาย ของอะไรครับของที่ผิดกฎหมายนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีความปลอดภัยต่ำเนาะเพราะว่าเวลา ไม่มีคนมาควบคุม ไม่มีตัวกลางเข้ามาควบคุมเนี่ย มัน privacy ก็จริง มันมีความไวในการแลกเปลี่ยนก็จริงเนาะ แต่พอเวลามันมีปัญหาขึ้นมา มันก็จะไม่มีความปลอดภัยเข้ามา support นะอ่าก็อย่างเช่นพวก barter system นั่นเองเนาะ คราวนี้บล็อกเชนในปัจจุบันน่ะ แต่ละเหรียญแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างเนาะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับผม proof of work เนาะจะอยู่ที่ security กับ decentralization เนาะ proof of work นะ ส่วน proof of stake อ่ะที่เกิดขึ้นมาเนี่ย คือมันจะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหา scalability เนาะก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะนี่ proof of stake เนาะยกตัวอย่างเช่น Bitcoin Bitcoin เนี่ยมีความ decentralized สูงเนาะมีความ security สูงเนาะแต่ทำไมมันมี scalability น้อย ก็เพราะว่า Bitcoin มันใช้ proof of work การที่จะขุด Bitcoin ขึ้นมาได้เนี่ย จะต้องแก้สมการทางคณิตศาสตร์เนาะดังนั้นมันจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็มี node จำนวนมากเนาะใครก็สามารถเข้ามาตรวจสอบธุรกรรมได้เนาะมีแบบใครเข้ามาแสดงความเห็นเนาะมีมีส่วนร่วมนะแสดงว่า decentralized มันจะสูงนะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีปริมาณคนเข้ามามากๆเนี่ยความไวในการทำธุรกรรมมันจะน้อยลงโดย Bitcoin เนี่ยมันจะมีอัลกอริทึมในการทำให้แก้สมการคณิตศาสตร์ยากขึ้นเนาะการแก้ไขสมการยากขึ้นปุ๊บคราวนี้มันต้อง consume เวลาเนาะ consume พลังงาน เพื่อที่จะแก้สมการคณิตศาสตร์เพื่อจะได้มาซึ่ง Bitcoin หนึ่งอันเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้นดังนั้น scalability มันก็จะน้อยนั่นเองมันไม่สามารถดึงคุณสมบัติสุดโต่งได้ทั้ง สาม ทางเนาะเห็นไหมว่า Bitcoin อย่างมากมันก็ดึงมาแค่ สอง อย่างเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มหนึ่งครับผมที่พยายามที่จะ balancing เนาะลดนิดเติมหน่อยเนาะทำให้สามเหลี่ยมมันอยู่ตรงกลางนะก็คือ Ethereum สองจุดศูนย์เนาะมันทำยังไง มันก็คือมันจะเพิ่ม scalability ครับผม มันจะเพิ่มความไวในการทำธุรกรรมใน หนึ่ง วินาทีเนาะ ขั้นตอนของ Ethereum เนี่ยก็คือมีการทำ Beacon Chain ขึ้นมาเนาะเพื่อให้คนอ่ะเอา Ethereum มาไป stake หรือไปฝากไว้ หลังจากนั้นเขาอ่ะก็จะ merge merge เอา Beacon Chain อ่ะเข้ากับ Ethereum ของเก่าเนาะแล้วก็จะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อ Ethereum สองจุดศูนย์ พัฒนาเสร็จแล้วเนาะอืมคราวนี้มันก็จะเกิดเป็น Ethereum สองจุดศูนย์ ที่มีทั้งด้าน scalability มี security แล้วก็มี decentralization อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะว่าเอ่อ proof of work เนี่ยมันจะไปสุดโต่งที่บริเวณ decentralization เนาะแล้วก็มี security แต่ว่า scalability เนี่ยจะต่ำเนาะส่วน proof of stake เนี่ย proof of stake เนี่ยคือคนที่จะมาตรวจสอบธุรกรรมได้เนี่ยคือต้องวางเงินค้ำประกันเนาะแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยจะ random เลือกคนที่มีสิทธิ์ในการตรวจสอบธุรกรรมเนาะเออมันก็จะมีความเป็น scalability สูงเนาะ security สูงเนาะแต่ว่าจะมี decentralized ต่ำเพราะว่ามันเริ่มมีตัวกลางเข้ามาเข้ามาควบคุมแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะของแนวคิด blockchain trilemma ส่วนเรื่องที่สองที่ผมจะมาชวนคุยนั่นก็คือเรื่องของ Stock to Flow Stock to Flow มีประโยชน์อะไรในการช่วยให้เราพิจารณาเข้าซื้อเข้าขายหรือเข้าไปลงทุนในเหรียญนั้นๆ กล่าวนิยามก่อน Stock to Flow นี่คือสัดส่วนของปริมาณสินทรัพย์เนาะที่ยังไม่ได้เอามาหมุนเวียนเนาะต่อที่มันเอาออกมาในแต่ละปีเนาะ Stock to Flow เนี่ยพอรู้ตัวเลขแล้วมันทำอะไรได้ มันเอาไปบอกได้ว่ามูลค่าของเหรียญนั้นทั้งตลาดอะมันแม็กที่สุดเมื่อเท่าไหร่ เราจะได้ไปคำนวณได้ว่าเออจริงๆแล้วต่อเหรียญนะต่อหนึ่งหน่วยอ่ะมันมีมูลค่าจริงๆ มันควรจะเป็นกี่บาทหรือกี่ ยู เอส ดี สมมุติผมเขียนเหรียญขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งมันเป็นเหรียญรูปเชื้อราเนาะผมก็เขียนโปรแกรมไว้เลยว่า ผมจะผลิตออกมาทั้งหมดนะ โดยจบจักรวาลนี้ไปแล้วเนี่ยสิ้นสุดจักรวาลนี้ไปแล้ว ผมจะผลิตออกมาหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเออโดยผมมันจะปล่อยออกมา สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะอืมดังนั้น Stock to Flow ของเหรียญเชื้อราผมเนี่ยมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์หาร สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง มันจะเท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่ง ยี่สิบห้า เนี่ยเราก็ไปเปิดดูว่ามันมี max มูลค่าตลาดได้เท่าไหร่เนาะยกตัวอย่างนะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะ เช่น หนึ่งพัน เราก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย มูลค่าตลาดทั้งตลาดจริงๆ มันคือ หนึ่งพัน แล้วเราจะคิดราคาต่อเหรียญได้ไง เราก็เอาไอ้ หนึ่งพัน เนี่ยมาหาร total supply ก็คือปริมาณเหรียญทั้งหมดที่จะเป็นได้อะเออสมมุติว่ามีเอ่อ total supply มี หนึ่งร้อย เหรียญ เราก็จะแทนค่าสูตรเข้าไป มันก็จะมีค่าต่อเหรียญเนี่ยเท่ากับสมมุติ สิบ บาท เออ แล้วตอนนี้สมมุติว่ามันราคาแค่บาทเดียว คุณก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วเฮ้ย มูลค่าจริงๆมันควรจะเป็น สิบ บาทต่อเหรียญ แต่ว่าตอนนี้มันบาทเดียว อ่า เราก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันเนาะ แต่ว่ามันจะสนับสนุนให้เราเฮ้ยน่าสนใจเนาะ เพราะว่ามูลค่าตลาดตอนเนี้ยมันยังไม่แม็กซ์เลยอ่ะ มันมันยังเติบโตได้อีกอ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เอามาช่วยพิจารณาในการเข้าซื้อเข้าขายเหรียญต่างๆได้นะครับผม อย่างเช่นตัวพ่อ Bitcoin นั่นเอง Bitcoin เนี่ยไอ้ Stock to Flow เนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ เกิน ห้าสิบอะสัดส่วนของ Bitcoin เนี่ยคือปริมาณสินทรัพย์ที่ยังไม่ได้เอาเอามาหมุนเวียนน่ะ มันก็ถูกเซตไว้แล้วเนาะ โดยอัลกอริทึมของมันว่ามันจะผลิตออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ โดย Bitcoin เนี่ยมันจะผลิตออกมาเป็นเป็นกราฟแบบนี้เนาะ ตอนแรกพุ่งออกมาเยอะๆ แต่ตอนสุดท้ายอ่ะมันจะเริ่มน้อยลงจนแบบกลายเกือบจะกลายเป็นเส้นขนานอ่ะอืมส่วนที่มันออกมาในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีการ halving หมายความว่าคนที่จะขุดในหนึ่ง Bitcoin เนี่ยมันจะเริ่มได้ผลตอบแทนน้อยลงครึ่งหนึ่งเนาะทุกๆสี่ปี ปริมาณเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาในแต่ละปีมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเนาะทำให้ตัวหารนะมันน้อยลงค่า Stock to Flow มันก็จะมากขึ้นเนาะพอค่า Stock to Flow มากขึ้นเนี่ยมูลค่า max ของตลาดนั้นๆมันก็จะมากขึ้นเนาะดังนั้นมูลค่าต่อเหรียญมันก็จะมากขึ้นตามลำดับเหมือนกัน คราวนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Stock to Flow ของแต่ละเหรียญเท่าไหร่เนาะผมก็แนะนำครับผมเว็บไซต์เออ Coin Market Cap เนี่ยเห็นไหม เราเห็นไหมว่ามันมี Market Cap บอกเลยว่าแต่ละเหรียญนะ Market Cap เท่าไหร่ มี Circulating Supply เท่าไหร่เนาะเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าแบบแต่ละเหรียญเนี่ยมันมีอัตราการผลิตออกมาต่อหนึ่งบล็อกเนี่ยมันให้ออกมากี่เหรียญเนาะเราก็จะได้รู้เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยมันให้ออกมาเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาเข้าเศษเข้าส่วนนะเพื่อหาค่า Stock to Flow คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าปริมูลค่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเป็นเท่าไหร่เนาะแล้วเราก็มาเทียบกับปัจจุบัน แล้วพอเราเทียบกับปัจจุบันจะเป็น common sense เลยว่าเราอยากเออมันควรที่จะเข้าไปซื้อไหมหรือว่าเข้าไปลงทุนไหมเนาะอย่างไรก็ดีนะครับผมทฤษฎี Blockchain Trilemma กับ Stock to Flow เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับผมในการตัดสินใจในการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับผมหากคลิปนี้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถูกใจขอให้กดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ